ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามา
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์จะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับทุกวันอาทิตย์นะเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาหลักสูตร หก เดือนนะเดือนละ หนึ่งพัน เริ่มวันที่ เก้า มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ผู้สอนก็คืออาจารย์ของอาจารย์เองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแล้วก็จะมีอาจารย์กนภัทรนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์นุ่นนะครับร่วมสอนด้วยนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางแอดไลน์นะครับด้านข้างได้เลยนะผู้ไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้นะครับแล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะสนใจติดต่อได้เลยครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
เริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีกุมนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับตนุรักษ์ก็คือตัวเราคือดาวพระราหูดาวพระราหูเนี่ยไปสถิตอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าคุณจะเจออะไรยังไงในช่วงของเดือนนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านจะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้าพระราหูไปสัมพันธ์ดีนะครับก็จะเฮงถ้าสัมพันธ์ไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันพระราหูคือตัวเราตัวเราไปอยู่ไหนปรากฏว่าตัวเราไปอยู่ในราศีมีน ในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดก็แสดงว่าชาวราศีกุมนะครับก็ยังคงสนใจเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทอง นะครับพัฒนาตนเองไปในลักษณะต่างๆเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองไปเชื่อมโยงกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับมีเหตุให้ต้องสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองนะแต่ว่าจะเรื่องอะไรก็ต้องอยู่ที่ดวงของแต่ละบุคคลนะแต่ทีนี้เราไปสัมพันธ์เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยจังหวะไหนดีจังหวะไหนไม่ดีเราก็ต้องมาดูฤกษ์นะครับว่าเข้าฤกษ์ดีตอนไหนวันที่เท่าไหร่นะครับนะก็แน่นอนครับ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามสิบเนี่ยก็อยู่ในราศีมีนนะครับหนึ่งถึงยี่สิบสามเนี่ยเข้าสมโนฤกษ์สมโนฤกษ์ก็คือฤกษ์นักบวชฤกษ์นักบวชก็คือถ้าทำอะไรยังไงตรงมาตรงไปนะครับไม่มีการคดโกงนะอันเนี้ยจะทำให้ได้เงินได้ทองมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดคดโกงก็อาจจะเกิดเรื่องยุ่งๆนะครับคำว่าฤกษ์สมโนยังหมายถึงฤกษ์พอเพียงนะครับหรือ เลิกไม่โลภจนเกินไปนะครับจะออกแนวแนวประมาณนี้นั่นหมายถึงว่าเราทำอะไรส่วนใหญ่จะเน้นที่ตรงมาตรงไปมากกว่านะครับจะทำให้นะครับได้เงินได้ทองนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเนี่ยจะเข้าราชาฤกษ์มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจาก นะครับ ผู้สูงศักดิ์อ่ามอบให้หรือผู้ยิ่งใหญ่หรือคนที่มีอำนาจมากกว่าเรานะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบเนี่ยเราจะเข้านวางปุเอกนั่นก็หมายถึงว่าจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองจะได้เงินมากที่สุดในช่วงเวลาดังกล่าวจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงในช่วงนี้ ถือว่าให้คุณนะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิด ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองนั่นเองนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยไปสัมพันธ์อยู่ในราศีนะครับพฤษภแสดงว่าคู่เนี่ยนะครับจะได้รับการเห็นดีเห็นชอบจากครอบครัวเรา นะครับจากญาติสนิทนะครับจาก เพื่อนร่วมงานจากเอาเป็นว่าเปิดตัวแล้วกันอ่ะนะครับเปิดตัวให้ที่บ้านเขารู้นะถ้าเกิดว่าสัมพันธ์ดีนะคำว่าสัมพันธ์ดีคือไม่สัมพันธ์กาลกินีนะครับในพื้นดวงไม่มีดาวอะไรมาขัดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสัมพันธ์ดีแต่ถ้าเกิดไปเจอโอ้โหทั้งกาลกินีทั้งเจอดาวนู่นนี่นั่นอันนั้นก็อยู่ห่างๆกับครอบครัวจะดีกว่านะปีกวิเวกไปอยู่กันสองคนเลยนะครับไม่ต้องบอกใครนะครับเราก็จะประสบผลสำเร็จนะครับได้อย่างดีเยี่ยมนะครับนะอ่ะประมาณนี้แล้วก็มีเกณฑ์นะครับพบรักจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราอย่างนี้ก็ได้คนนู้นแนะนำคนนี้แนะนำก็มีโอกาสนะครับนะก็ถือว่าโอเค นะครับรวมทั้งบางท่านก็อาจจะสามารถก่อร่างสร้างตัวนะครับร่วมหุ้นร่วมทุนกับญาติพี่น้องวงศาคณาญาติจะเป็นของเราก็ได้จะเป็นของแฟนก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีพฤษภหนึ่งถึงเจ็ดเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงทำอะไรในช่วงนี้จะเกิดความมั่นคงได้โดยง่ายนะครับแล้วก็วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่ฤกษ์เทสาตีนะครับอันนี้ฤกษ์เดินทางฤกษ์เข้าหานะครับแล้วก็ ฤกษ์คุณหมู่มากนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดเราจะเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีถือว่าเฮงถือว่าประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็จะไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่สิบห้าไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีห้าสามนาทีปัตตานีไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับอันนี้จะ เป็นลักษณะมีเกณฑ์นะครับที่จะพบรักครั้งใหม่นะครับคนไม่เคยมีแฟนก็อาจจะเริ่มที่จะเริ่มมีความรักเริ่มจะมีแฟนนะครับหรือมองไปซ้ายมองไปขวาอ่าเห็นคนเขาจูงไม้จูงมือไปดูนงดูอาเริ่มอยากจะมีบ้างแล้วเพราะคำว่าปุตตะแปลว่ารักครั้งแรกหรือความรักใหม่ๆก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ต้องยับยั้งชั่งใจกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของการรักซ้อนนะแต่ว่าไอ้กรณีที่มันจะเป็นรักซ้อนเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบดาวอื่นประกอบด้วยในพื้นดวงของคุณนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยเขาเรียกว่าปัตตนิไปปุตตะเขาเรียกมีความสุขดีนะครับบางคนก็ นะคู่ครองหรือแฟนอาจจะเอาใจใส่อ่าให้สิ่งที่ถูกใจซื้อของให้อะไรประมาณเนี้ยก็ได้นะก็ได้แค่ อย่าไปสัมพันธ์เสียเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตานีไปปุตตะยังหมายถึงการร่วมมือทำนู่นทำนี่นะครับอีกได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายถือว่าดีนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับถ้าบังเอิญนะครับเป็นการกินีนะครับแล้วก็เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็เข้าข่ายเขาเรียกว่าดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพที่ห้าก็จะเป็นพินทุบาทก็อาจจะ แพ้ทางคู่ที่อายุน้อยกว่าหรือลูกน้องที่อายุน้อยกว่าอาจจะทำเรื่องยุ่งๆปวดหัวนิดหน่อยครับอ่ะ นะครับ วันที่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเลิกเทสาตีเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ดเสวยเทวีฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์สะดวกสบายช่วงนี้จะเนื้อหอมนิดนึงนะครับคนเขาจะแอบรักแอบชอบนะเพราะเทวีแปลว่านางพญาเนาะ คนก็อาจจะเข้ามาสนใจเรามากเป็นพิเศษช่วงนี้นะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิท คนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับโซเชียลการติดต่อคนหมู่มากอีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนการงานเราจะเรียกว่าภพกัมมะในราศีพิจิกเนาะกัมมะก็แปลว่าการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับก็แน่นอนครับ เป็นเกษตรเลยคำว่าสหชะเป็นเกษตราธิบดีได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับบางคนเพื่อนฝูงเข้าใจผิดอ่าพอเป็นเกษตรปุ๊บอ่าเข้าใจถูกแล้วนะจากที่เคยเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับจะได้รับการปกป้องหรือการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงหรือจากสังคมนะครับอะไรที่ ทัวร์ลงหรืออะไรประมาณนี้ก็จะคลี่คลายก็จะกลับมาดีกลับมาพลิกฟื้นอะไรก็ว่านี้แล้วเราต้องเป็นฝ่ายถูกนะถ้าเราเป็นฝ่ายถูกมันจะกลับมาเขาเรียกความจริงจะเปิดเผยเพราะคำว่าสหชะเป็นเกษตรเนี่ยได้รับการช่วยเหลือนะครับจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับมีคนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยในลักษณะต่างๆและเป็นเกษตรในมุมดีคือมีเกณฑ์ที่จะเจอกันกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดีนะครับ อยากจะปรึกษาเรื่องอะไรก็สามารถปรึกษาเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรเราได้เข้าหาเขาได้นะครับแต่อย่าไปเบียดเบียนเขานะเช่นไปขอยืมเงินเขาอะไรเงี้ยปรึกษาเรื่องของความรู้ก็พอนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งกัมมะสหชะนะครับร่วมมือนะครับกับเพื่อนฝูงกับคนสนิททำงานกับคนที่รู้ใจมีเกณฑ์ที่จะเจอเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจนะครับพึ่งพาอาศัยได้นะเพราะกัมมะสหชะและเป็นเกษตรเนี่ย นะเหมือนอาจจะเจอคนที่นะครับเขาเก่งหรือชำนาญเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งอะไรประมาณนี้ขันอาสาทำนู่นทำนี่ นะก็เลยส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ย ประสบผลสำเร็จในเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการงานนะแล้วยังส่งผลถึงการมีชื่อเสียงด้วยนะครับ กรรมสหชะเรามีชื่อเสียง นะยิ่งคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็จะมีการจ้างงานนะครับไปทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปนะก็โด่งดังได้เหมือนกัน ก็ยินดีด้วยนะครับนะก็ถือว่าดาวพระอังคารเนี่ยให้คุณแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับดาวพระอังคารนะครับก็อยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาที หนึ่งถึงสิบเก้าเนี่ยเป็นฤกษ์ตกลงกันเขาเรียกว่าฤกษ์ทริโท นะฤกษ์อ่อนน้อมถ่อมตนฤกษ์ขอนี่แหละขอนู่นขอนี่ตกลงกันนะแล้วก็วันที่ยี่สิบถึงสามสิบมหัทโนแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ต่อรองราคาหรือเป็นฤกษ์ผลประโยชน์ร่วมอ่าอันนี้ดีนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นในวันที่หก จนถึงวันที่สิบนะเราจะเข้านวังพิษนาคนะครับระมัดระวังน้อยนึงนะครับนะช่วงนี้นะเรื่องงานเรื่องวิถีชีวิตนิดหน่อยนะครับอาจจะเกิดเรื่องยุ่งๆเดิน ไปเดินมานะครับอาจจะ เรื่องยุ่งๆก็อย่าหัวร้อนช่วงนั้นนะครับแล้วก็วันที่สิบหกจนถึงวันที่สิบเก้าจะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องงานเกี่ยวเรื่องสังคม นะไม่ว่าจะไปสมัครงานไม่ว่าจะติดต่อผู้ใหญ่หรืออะไรก็จะสำเร็จช่วงนี้นะครับนะเข้าณวังปุเอกคุมโทษคุมภัยนะครับอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยว มาดูกันต่อดาวพระพุธ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเนี่ยอันนี้เขาเรียกภพเรือนที่ดีเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะครับผู้ใต้บังคับบัญชา อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันนะฮะเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงโรคภัยไข้เจ็บความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะครับย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะก็ช่วงนี้ดาวพระพุธเดินสวิงคำว่าเดินสวิงก็คือเดินสามราศีเลยเขาเรียกว่าเดินเซิร์ชแปลว่าไวแปลว่าเร่งรีบนะก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาอย่าเร่งรีบจนเกินไปนะครับอ่ะ ปุตตะไปไหนล่ะนะครับปุตตะอยู่ในราศีพฤษภนะครับในภพของพันธุในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าเนี่ยนะครับปุตตะพันธุก็คือจะสนิทสนมกับบุตรหลานลูกหลานนะครับเหมาะสำหรับที่จะนะครับอยู่ในลักษณะของการปกครองในลักษณะต่างๆนะอาจจะอบรมนะครับหรือจะเรียกมาคุยเกี่ยวเรื่องของนโยบายบริษัทอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเป็นภพเรือนที่ดี นะครับอีกภพเรือนหนึ่งมรณะอืมนะมรณะพันธุก็อาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านนะครับที่ทำงานหรือหลักทรัพย์นะครับหรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษากังวลเกี่ยวเรื่องของ การก่อร่างสร้างตัวนะถ้าเป็นการกินีต้องเป็นการกินีด้วยนะถ้าไม่เป็นการกินีไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเป็นการกินีจรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะกังวลเกี่ยวเรื่องนี้หรืออาจจะถูกคนมาเบียดเบียนเรื่องหลักทรัพย์นะครับหรือของเสียของซ่อมรถเสียรถซ่อมอะไรก็ว่ากันไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ดาวพระพุธนะฮะที่อยู่ในราศีนะครับพฤษภเนาะหนึ่งถึงห้าเนี่ยเข้าฤกษ์ดีอ่าภูมิปโลไม่มีปัญหานะครับแก้ไขได้แล้วก็ วันที่หกถึงวันที่เก้าเนี่ยเขาเรียกว่าฤกษ์เทสาตีนะฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวติดต่อนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังควรเลี่ยงจะเป็นในวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเข้าระวังพิษครุฑนะครับ ต่อไปนะฮะก็ กลับบ้านตัวเองละเป็นเกษตรและในรอบหนึ่งปีนะอยู่ในภพของปุตตะเนาะก็ในช่วงของวันที่สิบถึงยี่สิบหกนะครับเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีปุตตะเป็นเกษตราธิบดีปุตก็แปลว่าลูกน้องนะไอเดียจินตนาการเก็งกำไรนะครับการลงทุนอะไรต่างๆการริเริ่มทำนู่นทำนี่นะครับประสบผลสำเร็จอย่างดีด้วยอิทธิพลของความเป็นเกษตรที่แปลว่ามั่นคงถาวรนะฮะจะทำอะไรยังไงช่วงนี้นะครับถือว่าดีแล้วก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะอาจจะมีความสุขนะอาจจะมีเรื่องน่ายินดีเล็กๆน้อยๆอ่าเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเจรจาอ่านะครับสื่อสารต่างๆถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดปีนี้นะ ดาวพุธเป็นกาลกินีก็ระมัดระวังหน่อยเพราะดาวเจ้าเรือนมรณะจะมาครับ มรณะปุตตะก็อาจจะทุกข์หรือกังวลนะครับกับปัญหาเดิมๆนะครับที่ลูกหลานลูกเต้านะครับ นะ ทำไว้นะครับหรืออาจจะกังวลนะครับ เรื่องนู้นเรื่องนี้ได้หมดคำว่ามรณะ นะครับแล้วไปอยู่ในเรือนปุตตะแล้วเป็นเกษตรนะในกรณีต้องเป็นการกินีนะถ้าไม่เป็นการกินีไม่เป็นไร นะเพราะการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติเพราะเขาเป็นสองเรือน พอเป็นสองเรือนเนี่ยนะครับเราจะเหมาเอาสิ่งไม่ดีไปด้วยเนี่ยมันก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นหน่อยนะครับอ่าเราก็เว้นแต่ว่าไปเจออริมรณะวินาศเจอดาวร้าวเจอดาวศัตรูเนี่ยมรณะถึงจะแสดงผลนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยเราก็มองว่าถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็ถือว่าจะออกในเรือนของปุตตะมากกว่านะครับก็จะเกิดความเจริญก้าวหน้าไอเดียจินตนาการความคิดโลดแล่นนะครับแต่ถ้า นะครับเป็น การกินีก็ให้เรามาระวังนะครับเรื่องลูกหลานบุตรหลานนะครับปัญหาซ้ำๆซากๆอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ ดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีเมถุนเนาะสิบถึงสิบสองเสวยเทสาตีนะครับก็เป็นเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่สิบสามถึงยี่สิบเลิกนางพญาอันนี้ดีนะครับจะได้อะไรมาง่ายๆสะดวกสบาย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกเนี่ยเข้าเพชฌฆาตเลิกอ่ะจะทำอะไรยังไงเรื่องตัดสินใจนะครับต้องต้องเด็ดต้องเด็ดขาดแล้วก็ต้องสำคัญด้วยแล้วก็ต้องระมัดระวังเต็มที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดที่ให้คุณนะฮะจะเป็นในวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเราจะเข้านวางปลูกเอกนะครับนั่นก็หมายความว่าจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ถือว่าดีนะครับนะประสบผลสำเร็จนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะเราจะเข้านวางพิษสุนัขก็ระวังความขัดแย้งในเรื่องของการสื่อสารนะครับต่อไปนะครับก็จะยกย้ายราศีเข้าไปในราศีกรกฎอ่าอันนี้เขาเรียกว่าปุตตะอริแล้วนะครับปุตตะอริก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยจะสบายและอารมณ์นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเนาะเวลาตีสามสี่สิบสี่นะครับก็ทำอะไรยังไงก็เริ่มจะติดจะขัดแล้วนะครับจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็ นะครับมรณะอริอาจจะทุกข์หรืออาจจะเครียดนะครับที่มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกนะครับก็อาจจะทำให้เรากังวลนิดหน่อยนะครับก็ ดาวพระพุธนะฮะยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเนี่ยเป็นเรื่องตัดสินใจนะช่วงนี้ต้องตัดสินใจให้ดีแล้วก็ยี่สิบเก้าถึงสามสิบดีหน่อยเข้าราชาฤกษ์แล้วนะครับก็จะได้อะไรมาง่ายๆหน่อยอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสกันนิดนึง ดาวพฤหัสเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะฮะเราจะเรียกว่าภพลาภะที่แปลว่าราบรื่นสะดวกโยธินรายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีต่างๆนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนที่เราชอบกันทุกคนนะ ก็คือเรือนการเงินนะครับเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับก็แน่นอนครับไปอยู่ในนะครับ ราศีพฤษภนะครับอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับเราจะเรียกว่านะครับกระดุมพระไปพันธุนะครับแสดงว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวนะครับนะก็ต้องบอกว่ากระดุมพระไปพันธุเนี่ยเขาเรียกว่าหลักทรัพย์มีราคานะครับจะให้เช่าก็ได้จะซื้อเพิ่มก็ได้จะเก็งกำไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้นะเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บริหารจัดการดีๆก็เฮงนะครับอีกภพเดือนนึงก็โชคลาภนะลาลาภะพันธุก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้หลักทรัพย์มาในราคาถูกนะครับหรือได้ของที่แบบว่า เอ่อเอามาทำกำไรได้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นของจุกจิกของจุกจิกเข้าบ้านนะครับซื้อของเข้าบ้านอะไรต่างๆที่เราชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรก็ได้มันก็มีโอกาสได้ได้หมดนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะมันเป็นความโชคดีนะครับที่ได้เข้ามานะก็ถือว่าและอยู่ตรงนี้หนึ่งปีนะครับความโชคดีเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องหลักทรัพย์สำหรับชาว ราศีกุมก็จะประสบผลสำเร็จนะครับรวมถึงการศึกษาต่อเรียนรู้นะครับได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะเพิ่มเงินเดือน ก็ถือว่าพฤหัสให้คุณนะครับมีโอกาสก็สวดมนต์ไหว้พระดาวพฤหัสเยอะๆนะครับสิบเก้าจบท่องทุกวันไปเลยเนี่ยเดี๋ยวคนไม่มีบ้านก็อาจจะมีบ้านก็ได้คนไม่มีรถก็อาจจะมีรถก็ได้อิทธิพลของดาวพฤหัสเนี่ยท่องไปเลยครับ <laughs> หนึ่งปีท่องไปเลยรับท่านนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ถือว่าดีฮะนะครับ หนึ่งถึงเก้าเสวยโจโลเลิกเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับสิบถึงสามสิบเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ นะครับมั่นคงนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังนิดหน่อยเรื่องการเงินนะครับนะวันที่ยี่สิบสาม ถึงสามสิบเนาะเข้าระวังพิษครุฑนะก็อาจจะมีของเสียของซ่อมช่วงนั้นหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายกับคนที่บ้านก็ได้นะครับอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวความสำเร็จในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับ แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีพฤษภนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับถือว่าดีนะหนึ่งถึงสิบสามไม่มีปัญหานะครับดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตราธิบดีนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทำงานความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวใครมีปัญหาคนที่บ้านอะไรยังไงก็เคลียร์ขอโทษเราผิดขอโทษนะครับเราถูกก็เรียกเขามาอบรมคุยกันนู่นนี่นั่นไม่มีปัญหานะครับนะแล้วก็พันธุเป็นเกษตรเนี่ยบางคนก็ นะครับได้รับผลดีจากเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆนะหน้าที่การงานอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับและอีกภพเรือนเดิมมาสุภะด้วยเดที่แปลว่าความเจริญนะเนี่ยไอ้สุภะพันธุเนี่ยได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งได้รับมอบหมาย นะครับหน้าที่เพื่อให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าในสายงานอาชีพอะไรก็ว่ากันไปนะครับบางคนก็ นะครับทำเรื่องคู่ซื้อบ้านซื้อรถซื้อหลักทรัพย์ก็มีโอกาสสำเร็จหมดนะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นดาวดีนะสำหรับชาวราศีกุมนี่ปังเลยนะเนี่ยนะครับถือว่าดีครับผมนะ ดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีพฤษภหนึ่งถึงแปดเนี่ยเสวยฤกษ์ดีภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะก็นะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็วันที่เก้าจนถึงวันที่ สิบสามเนี่ย นะครับเสวยเทสาตีนะครับเริ่มเดินทางท่องเที่ยวนะครับอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็วันที่ หนึ่งถึงวันที่สามนี่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเข้านวังพิษครุฑนะระมัดระวังหน่อยช่วงนี้จะทำอะไรยังไงต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็วันที่สี่ถึงวันที่ห้าเนี่ยเราจะเข้านวังปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนี้มีโอกาสเฮงและก็ปังและก็สำเร็จนะครับเอาละต่อไป นะครับท่านก็จะยกย้ายราศีเข้าไปในราศีเมถุนนะครับเขาเรียกว่าพันธุไปปุตตะโอ้โหอันนี้สุดยอดเลยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ไปจนถึงนะครับสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีหลักทรัพย์มีราคาให้เช่า นะครับได้นะครับจะซื้อเก็งกำไรก็ได้จะทำอะไรยังไงก็ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนพระพุธที่เป็นคู่ธาตุตัวเองแน่มันช่างสุดยอดจริงๆนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จดีมากเลยนะครับแล้วก็สุภะนะครับไปอยู่ในเรือนของปุตตะแบบดาวศุกร์นะครับก็จะมีเรื่องน่ายินดีนะครับกับบุตรหลานลูกหลานนะครับผู้ใต้บังคับบัญชารวมทั้งไอเดียจินตนาการสิ่งที่คิดสิ่งที่เก็งกำไรนะครับสำเร็จหมดนะครับบางคนสายเล่นหุ้น นะสายเก็งกำไรนี่ช่วงนี้นะครับดาวศุกร์ย้ายนี่แหม หยิบตัวไหนจับตัวไหนนี่มันเข้าหมดเลยนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับได้ดอกได้ผลอะไรก็ว่ากันไปถือว่าดีนะครับนะครับตั้งแต่ย้ายไปเนี่ยครับก็ตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงสิ้นเดือนนะเนาะ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบ สิบสี่ถึงสิบเก้าเนี่ย เสวยเทสาตีนะครับก็เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบ นะครับถึงสามสิบจะได้อะไรมาง่ายๆแบบเทวีมีคนยัดเยียดให้นะครับเทวีคือนางพญาเนาะนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเข้านวางปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับถือว่าคุ้มโทษคุ้มภัยถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะก็ยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศก็แปลว่ารับรับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยโลกส่วนตัวศูนย์ต่างถิ่นแดนไกลหรือความเสียหายก็ได้นะครับ ดาวเจ้าเรือนวินาศทับลัคนาถ้าเป็นการกินีอันนี้เขาเรียกวินาศจริงๆนะครับก็คืออาจจะมีเรื่องคดีความมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมีเรื่องปวดหัว เกิดขึ้นนะครับเจอเรื่องสารพัดเรื่องในอิลุงตุงนางหมดนะฮะถ้าท่านใดนะครับ มีดาวไม่ดีตั้งรับอันนี้ก็หนักนะแต่ถ้าเกิดมีดาวดีตั้งรับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลุ้นแค่เป็นกาลกินีหรือเปล่าถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ไม่ต้องห่วงนะครับดาวเสาร์จะกลายเป็นเกษตราธิบดีแทนเพราะว่า พระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในมังกรและกลุ่มด้วยนะครับเพราะช่วงหลังเนี่ยนะฮะพระราหู นะครับเป็นเพื่อนก็เลยยกบ้านให้นะครับบางคนเขาว่าให้ราหูเช่า พอให้ราหูเช่าตัวเองก็ยังมีกรรมสิทธิ์เนี่ยแต่ว่าตัวเองอ่ะสามสิบปีจะกลับบ้านตัวเองครั้งหนึ่งไง อ่าถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ถือว่าจะเป็นคนละเอียดทำงานรอบคอบนะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจูนนะครับแล้วก็เป็นคนที่อึดอดทนนะครับจะประสบผลสำเร็จอันนี้ก็ถือว่า ถือว่าโอเคเลยถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีถือว่าดีงามดีเยี่ยมประเสริฐเลยนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้เสียหายนะแล้วตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยก็เสวยฤกษ์ดีด้วยนะครับฤกษ์ดีที่สุดนะครับเพราะเขานวางปลูกเอกนะครับเขานวางปลูกเอก ก็แสดงว่าคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับก็จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของ นะครับความอึดอดทนนะครับความขยันขันแข็งนะครับอะไรประมาณนี้นะเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวด้วยเพราะไปเกาะนวางของพฤหัสพอดีเลยนวางปลูกเอกก็ถือว่าโอเคครับถือว่าดีครับอ่ะต่อไปนะครับพระเกศเนาะพระเกศเนี่ยตอนที่อยู่ในราศี เอ่อกุมเนี่ยดีนะครับจะ ทำเกี่ยวเรื่องของสายมูสายอะไรดีสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็ดี นะครับก็ทำขึ้นนะบางคนมีสายพยานเทพต่างๆก็สื่อสารได้นะครับบางคนนะ อ่าปฏิบัติอะไรเงี้ยจะขึ้นนะครับ แต่พอย้ายมาแล้วนี่ก็อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วเพราะว่าเข้าเรือนวินาศแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึง สิ้นเดือนเลยเวลาตีสี่สิบหก นะครับแต่ก็แฝงไปอยู่ดีอ่ะแฝงเสาไปอยู่ดีเนี่ยก็คือถ้าไม่ประมาทก็ไม่มีปัญหาก็ยังคงต้องสวดมนต์ไหว้พระนะครับแผ่เมตตาบ่อยๆก็จะไม่มีปัญหาอะไร นะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ประมาทในชีวิตก็อาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเข้ามาในชีวิตนะในกรณีที่คุณเป็น มีดาวพระเสาร์เป็นกาลกินีเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัด คูณสองคูณสามเลยนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีไม่เป็นไรไปดีนะแต่เป็นกาลกินีอันนี้ยุ่งนิดหนึ่งก็ต้องขออโหสิกรรมแผ่เมตตาเยอะๆสวดมนต์บ่อยๆอะไรประมาณนี้นะก็จะช่วยได้นะครับเอาละนะครับยังไงก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าผ่านช่องทาง Super Thanks ได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม
ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ